สำบายดีพี่น้องป้าดเอาเท้าจวดเอาจวด จวดเท้าจวดเนี่ยมุ้ยแม่ยุโรปป้าดโถ
ทำมัง
เนี่ยถนัดเล่าตัวนี้พี่น้อง <laughs> มี
อาหาร
แม่นแท้ มีแนวสู้ซ่าเล่าหังถนัดคัก
เขาพรรษาเขาพรรษา
<laughs>
เคียงกับเคียงข่อยเนี่ยโอ้ข่อยก็คือเอามาถือแต่ว่า
เออก็เคียงเจ้าละเฒ่าเขาบ่ได้ว่าเคียงข่อยดอก
จังว่าข่อยคือเอามาถือ
เออเอามา เฮี้ยงกันพุ่นละ พี่นางอันนั้นตบ เออตั้ง
ขออนุญาตนั่งไม่เด้อพี่น้องเนี่ย
เออ
บ่ถนัดปวดขาบ่แม่นบ่ถนัดดอกขาแม่ปูบ่ พุ่นละมีด ลำเชียงเนี่ยพุ่นเด้อ
สวัสดีจ้าน้องปอมแปมมาแล้ว
ป๊าดคือได้กินซอย
มาล่ะมา
ซอยจุละ
มือฉมัง
พ่อลุงเอามาพี่ก็ได้มันจังบ่เคียงพี่ข้างน้องเบสนี่ เอาเป็นโลดว่ามีอีหยังดอกทางนั้น เออ เท้าจวดเท้าจวดเว้ยจวดจวด ใส่โผบักพร้าวพะนะ
โอ เคโอเคโอเค เดี๋ยวเพื่อลุงสดน้ำ
เออ
คั่วเองกับมือ
คั่วเองเนี่ยนี่ นี่คั่วเอง คั่วเองกับมือแม่ปูเลยค่ะ
เทสบักคักเลยเด้
เพชรบักคักได้ป่ะเถอะ สวัสดีค่ะน้องไปอีหลามีผู้ฝากยามาอยู่เด้อลูกเดี๋ยวแม่เสียไปให้เด้อ ยาแก้ไอกับยาแก้ไขว่าซั่นเพิ่นฝากมื้อคืน
ปิวไหม มาเด้อจ้า
มายายไล่มา ยายไล่มาถนัดเหรอ ซอยหมดแล้วเฒ่า
เดี๋ยวเราว่าเอาอ่ะ
บ่ละบ่เฮาก็ลวกนำแหม
เดี๋ยว
เออซอยแล้วเฮาก็ลวกคือเก่า
เอามันเหนื่อยอย่างนี่
มันโปบักพร้าวพะนะ เพิ่นสิซอยจุ
แม่น
ซอยหมดแล้วจ้ะ
ใส่บีพญยุทธดอกบีพญยุทธ
เลาไว้ไสบุ แล้วจังนั้นให้เลาเอามา เอิกบักพร้าวอันนั้นป๊าดเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง วื้อเป็นตาหวาน จ้วยๆลงแท้เว้ยผู้ซอยไว้น้ำลายเหี่ยละติ
บีแม่บีอยู่ไส บีอยู่ในหันเอามานี่สิเฮ็ดมึงใส่ชูรสไป
ใส่แล้ว
บีเฮ้อบี
บี ผู้ซอยน้ำลายเหี่ยไปเฒ่า
ขึ้น ก้อยตอนใหญ่หลาย
ว้า
มันจังได้เอิก
เออเอาโลด เออ
กระตุ้ยจังสิดอก
<laughs> ตับมีบ่บุ
มาแม่เดี๋ยว
โอ้ยน้ำลายเหี่ย
เออตัด
บ้านเฮารถตึงลงเสียได้เลยเออบอกว่า
ดีดีเจ้ามาแน่
เอาชูรสใส่หลายๆ
ใส่แล้ว โอ้ยอีนี่ก็ได้เนาะ มันโลนทัน
มันโลนแนมดกอยู่
เราเอาเก้าอี้ให้เล่าแน่นั้น
ใส่ละ
นั่นข้างหลังเจ้านั่น
ใส่ให้ใส่
เออ
ผัก เอาอยู่เลยเอา
ไปยังอีก
<laughs> ไปเหี่ยว รวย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  หลานไส้พ่อลุงว่า พ่อลุง พ่อลุง
เทลงนี่นะ เทลงแล้วจะเอาไป
แม่เล่าว่าหลานไส้เจ้านั่นคิดการใหญ่
โอ้ยบ่ได้เป็นเมียนยากดอกเอาไปนี่ก่อน
มีแต่คิดอยากไปใหญ่หน้าว่าถอย
เอาใส่กล่องไว้ว่ามีไผ
พ่อล่ะ
แต่ว่า ได้นั่นแล้วว่า
เปิด
ได้แท้แล้วว่า
ใส่พริก ใส่นั่นอีกนะ
อิหยัง ว่าบักพริกมันเผ็ด
จิ้มมึงด้วยบ่นี่
แต่ว่าผู้หนึ่งนี่บ่รู้ว่าผู้หญิงผู้ชายว่าอยากไปไสอยากอยู่แต่กับพ่อกับแม่
น้ำลาย ให้ลุงอยู่ซิม เอาใส่บีผักข้าวเหนียวผักใส่
เออ
มันขมมัน
แซ่บ
ก็บ่ขมอัน
มันหวาน
กินรุ่นแต่มันขมหวาน
มัน
มันขมหวาน
ใส่อีกบ่
ซอยหอมใส่พอกันเถอะ
ล้างหอมก่อน
เอาเก็บไว้ถ้ากินโดนๆ
ล้างหอม
บ่ได้ยินข่าวนี่แหละ
เอาพี่ท่านนี่เนี่ยว่าเห็นขวดบีว่าอยู่แล้วน้ำลายเหี่ยบ่นะ
ล้างหอมให้แน่
มึงแล้วว่า
อีหยังน่ะ บีแท้ๆ พอได้มาเหี่ยวพะยแหลม
ว้ายอย่าว่าโถมันสิบ่แซ่บ
กินอยู่แต่ว่าเขาบ่กินแนวนี่
คนละเกรดเลย
อย่างงี้แล้วจะซิม
ยายไล่กินสุกติ
บ่
บ่เจ้าแกะเอามือแกะเบิ่ง
ผมเป็นเด็กหน่อยที่มาหลอนข่อยกินบีนี่แหม่บ่
นี่ให้ลาแกะอันนี้ซั่น นี่ให้ลาแกะนี่ซั่นอ่ะ
อันนี้
เออ
แซ่บแซ่บหวานหวานดีอยู่
ให้ได้จังแกะนี่เออ
มันเป็นบีแท้แม่นมีอะไรก็เจ้าวะ
อันนี้แซ่บอยู่
นี่นี่เจ้าแกะบ่อีหลี
เออ
บ่
เดี๋ยวลาว่าเป็นผู้ชายแท้
ข่อยกับหูอยู่ว่ามันขมเนาะ
ลาเป็นผู้หญิงแม่สิมาลาแกะบีจังนี้ลาเป็นผู้หญิงลาแกะบีจังได๋เฒ่า
จ้าจ้า เออ ห้าแดกดาก
<laughs>
แต่ว่ามันแซ่บนี่พูดอะไรยังหันในกล่องฮะ
ยูโรซื้อหยังมา
สร้างแมงบอก เนื้อกล้วย
อิหยังของมัน
ผู้ใดเอามาลูก ยูโรเอามา
นี่ยังน่ะ ยูโรบ่ของยูโรบ่ป้าดอุบอิบกินผู้เดียวเนาะจะสร้างมันเลี้ยงน้ำแล้วล่ะ เลี้ยงน้ำแล้ววันนี้ขอให้ยูโรได้ 4,000 5,000 ขึ้นนะลูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพุ่นด้วยไปพุ่นตัวลูก
เออหลายคนนะก็ได้ลูก
หลายก็นั่นก็ขอน้ำยายไล่ท่านแล้ว สิเป็นลูกยายไล่ว่าซั่น
โอ้ยไปขึ้นรถบัสไปนั่งน้ำผู้สาวตัวสมือนี่
เต้ โอ
ขอบคุณค้รับ
เออ
สาวใดน้อเนาะ
สาวไดนอสิโศกลาย
บ่มี
ใหญ่ไร
พี่น้องป้าดพี่น้อง อันนี้เอิกบักพร้าวเด้อพี่น้อง
อู้เนี่ยนะ
บักพร้าวจังไดแม่ติง
เอิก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 มันอันนี้สามสั้นพี่น้อง
บ่แม่น เนี่ยงัว
อันนี้เอิกบักพร้าว
เนี่ยงัวว่าซั่น
ก็เนี่ยงัว
เอายูโรเอาเบิ่งอีแม่เบิ่งดูยูโรก็กินเป็นเด้
ก็เนี่ยงัวแม่ติง
เอากินไหมลูกแต่พี่ยงยิงยังกิน กินโชว์ดูลูกเอากินโชว์เลยเฮา กินโซ่
เอาอันอยู่แล้วไปละโอ้ไผไปล้างค่ะ
นี่ดู
ตับอยู่ไสอันนี้ โรซี่ให้ป้าแล้วว่าไง
กินไหมลูก
เร็ว
ซิม
ซีม
มึงใหญ่ใหญ่ดูมาเด้อเฒ่ามาซิมให้เบิ่งดูเฒ่า เออเอาเอิกบักพร้าวเด้อ
เดี๋ยว แป๊บนึง
ซอยหอมใส่มันหอมนะ
กินมื้อนี้จาก มันรวดมันบอกซิมมันบ่ซิ
อ๋อนี่คือเป็นตะกรอบแต่ว่าน้ำลายแตก
ก็สิกรอบอยู่แล้วเฒ่า
โห
ไหนล่ะ
พุ่นน่ะ
อย่ามาแหย่
ฮอดบ่หยาบตะเบิ่งตะซอยโลด
อืม
เอาเฒ่าจัดเฒ่าเอ้า จัดเฒ่าจัดจัดเร็วๆ
เอาไปซีมกันนะ
เอาเอิกเออนี่มึงเอาเลยเฒ่าเอา
หืม
กรอบ
กรอบ พลอย
โอ้เป็นแต่ปอบตัวอยู่
นี่
เลิศ
อย่าง
เฒ่าเอา
ซอยหอมใส่ก่อน
เฒ่าเอิกบักพร้าวด้วยเฒ่า
ก็แม่นของเขาตัว
เลิศเลิศอันนี้เลิศ
มาแม่
คอยกินและบ่ได้ดอกคอย คันลวกกินอยู่คอย
นี่
ได้ดูแล้วมาก
ไปไปไปแล้วไป
แซ่บใช่ปะ
ไปไป ไปเขาออกขนลง
โอ้ย
ว่า
<laughs>
กูจะไหนนั่นน่ะให้เจ้าขนของลงแล้วนั่นน่ะ
เขาขนลงมาเลย ผู้หลานก็ได้
ไม่ได้ตัวนี่เว่าอีหลี
ได้เขาเรียกน้ำเจ้าไปยายดูก โอ้บ่ได้ เขาจะเรียกเจ้าดอกยายดูกเอ้ย
อันนี้ตัวหนูเนาะ
เออ
ไปซื้อกินเอาก็ได้ดอก
เนี่ยก็
ไปซื้อกินเอาก็ได้
ตะลิตนยายดูกเสือ หายแล้ว ยูโรกับบริตนละติดยูโร
อีหยังลูก
มีหยังน่ะ เอาเทศทีมเราอ่ะ
ไม่ยังล่ะลูก ไปเบี่ยงกับคนอื่น
นี่มือ
นี่ร่มหนาวนี่มันเป็นร่มฝน ร่มหนาวหรือเปล่า
ล่มวีวี
ร่มบ่อยๆพัดหมอยแบะๆนี่
ลมบีบีพัดมาแบะ
เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า
อย่าเว่าเรื่องฮีเรื่องหยังนะ
สำหรับคลิปนี้
แบะแบะ
สำบายดีพี่น้อง
ลูกผิวเขาด้วย